ไป เอ้ย ได้ เฮ้ยอะไร ใครบอกว่าผีมีจริงใครบอกว่าผีน่ากลัวทุยผีนะโอ้ เขาเป็นความเชื่อโบราณมันไม่มีจริงเราไม่ต้องกลัวนะครับมันก็แค่ทำไม่ได้หลอกเรานะครับเกมที่ผมจะมาเล่นวันนี้เนี่ยมีชื่อว่า Siren Head Wood นะครับมันจะเป็นแบบผีคล้ายๆเปรตผสมกับอ่าผีเปรตที่มีหัวลำโพงนะมาแล้วเข้าเกมเลยครับ ใครบอกผีน่ากลัวทุยอีกรอบ คือเอาความจริงมาพูดกันเลยนะผมไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนแล้วผมจะเล่นเกมนี้แบบ ผมจะเล่นแบบไม่เฟกนะทุกอย่างคือเป็นแบบ feeling ของผมล้วนๆนะครับจะไม่ fake อะไรทั้งนั้นมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าซึ่งเกมนี้เป็นเกมอินดี้นะฮะไปกด play เลย วู้ วู้ มันจะน่ากลัวสักแค่ไหน โอเคตัวเราชื่อซาเตอร์นะครับมาจาก阿拉สก้าเราเหมือนกับว่ามาตามหาอ่าน้องสาวนะครับเอาไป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 กดโอเคกด E ครั้ง อืม โอ้ไอ้เหี้ยภาภาพเกมแม่ง ภาพเกม <laughs> ภาพเกมแม่งน่ากลัวมาก เราแวงกันหมดแล้วเนี่ย กูถามจริงๆนะมันต้องเป็นคนยังไงอะถึงมาแบบมาสร้างบ้านกันอยู่ในเนี้ยมึงมีความจำเป็นอะไรที่ต้องขี่เข้ามาในนี้วะ หรือมีความจำเป็นอะไรที่ต้องเอาบ้านมาอยู่ในนี้วะ คือเรามาตามหาน้องสาวใช่ไหม ซึ่งน้องสาวเราอะเหมือนกับว่าเหมือนแบบเขาเรียกโทรมา ทำไมมาอยู่บ้านอะไรในนี้วะเนี่ย โอ้โห บรรยากาศเนี่ย เลวมากๆ มันคงไม่จำสแกร์หรอกนะ โอเค ขอกดสกิปไปเลยแล้วกันนะขี้เกียจดู อ่ะ มาแล้ว โอ้มีไฟฉายด้วย Follow the road to the farm โอเคตามถนนไปแล้วก็ไปทางฟาร์มอ๋อไม่ใช่บ้านเป็นฟาร์ม อันนี้คือเดินเหรอเนี่ยนี่เดินหรือหรือคานวะเนี่ย วิ่งได้ไหมโอเควิ่ง <laughs> การวิ่งนี่เหมือนแบบ เหมือนแบบ เสียงอะไรในป่าวะ มันเป็นเสียงไซเรนนะฮะไซเรนแบบพวกรถโรงพยาบาลเนี่ยคือจะบอกว่า <laughs> การวิ่งมันเหมือนแบบแจ๊ะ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 เหมือนแบบคานอะ เออทั้งวันนะครับ โอ้ยมันระแวงเกินไปแล้วนะ โอ้โห โอ้โหเจอบ้านละ แล้วมึงมาสร้างบ้านอะไรในนี้วะ กลัวตัวอะไรแม่งวิ่งมามากเลยวะ เอออะไรอะ อ๋อเจอบ้านแล้วมึงจะสาวขึ้นมาทำไมวะ อันนี้เข้าไปในบ้านเหรอ โอ้ย โอ้โหทางอย่างนี้ เออ โอเคไม่มีอะไร โอเค คือระแวงมากนะ เธอไม่ได้อยู่ที่นี่ ก็แง่ดีวะ โอเคไบเบิลคือตะกี้ตอนที่เดินออกมาเนี่ยมันเหมือนเห็นรถนะเดี๋ยวมันออกไปที่รถ นี่ไงรถ นี่มันแย่มาก รอยเลือดครับ อ๋อต้องตามรอยเลือดไปขอเล่นหูฟังข้างเดียวนะ ตามเลือดไปครับ ที่มันจะไม่มีตัวอะไรวิ่งมาใช่ไหม กลัวมากเลยวะ คือเรามีแค่ไฟฉายใช่ไหม เพราะว่า ไม่น่ากด skip เลยวะตะกี้กด skip มาแล้วแม่งไม่รู้เลยเลย รอยเลือด ตอนนี้กองใหญ่ จำทางกลับด้วยนะ ตะกี้วิ่งมาตรงเลี้ยวขวา เฮ้ยมันจะไม่มีตัวอะไรมาจริงๆใช่ไหมเนี่ยโอ้โห แล้วน้องสาวกูนี่วิ่งเข้ามาขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยแทนที่มึงจะวิ่งไปตามถนนเนาะ ความฉลาด โอ้โหแล้วมึงวิ่งเข้ามาในป่าเนี่ยนะ ที่มันจะไม่มีตัวเลย โอ้โหนี่กูจำทางกลับไม่ได้แล้วเนี่ย วิ่งมั่วครับถ้าเจอ แล้ววิ่งช้าช้าเฮ้ยเหมือนเห็นแสงไฟนะ อะไรอะแบบแบบแบบ อะไรวะน่ะ ไอ้เชี่ยแล้วมันโอ้โหรูปแบบเกม ไอ้เชี่ยน่ากลัววะ คือ ถ้าดูนะ จากเกมเนี่ยดูนะเพราะว่าทางที่เราวิ่งมาเนี่ยมันจะมีต้นไม้แต่ดูข้างหน้า มึงเป็นทางโล่งเลย เลยแล้ว ไป เอ้ย ได้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกล้องหล่นกล้องหล่น กล้องหล่นกล้องหล่นโอ้ยโอ้ยโอ้ย เสียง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 ดังก ดังก อะไรอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรมา เฮ้ยเฮ้ยเอาไม่เปิดยิงยิง อ๋อสตันวิ่ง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  reload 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 ได้ เฮ้ยโอ้โหแล้วกล้อง เฮ้ยมันตามมา เฮ้ย เฮ้ยยิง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  เออรอยเลือดรอยเลือดรอยเลือดอยู่ไหน ตามรอยเลือดไปตามรอยเลือดไป ยิงโอ้โหกระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนโอ้โหแล้ว reload โคตรเฉา ไม่เล่นแม่งแล้วไอเวน